โอ้โหพี่ เนี่ย
อะไร
เนี่ยวางเนียนเลย
ไอ้ซาดถอย
<laughs>
ถอยถอย โอ้โหบ้านนี้อันตรายเลย
ไปครับมา
ระเบิดแม่งเยอะพอๆบ้านเราปะ
โอ้โหเจอแล้วพี่
ไหนวะ
เนี่ย เนี่ย อ้าว
ไม่ต้องเกิดไม่ต้องเกิดเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ อุ้ยเหี้ยระเบิดอยู่ตรงตีนเลยถอยถอยอย่าขยับ ถอย เห็นไหม
เขาไปไหนพี่
นี่นี่นี่ระเบิดอยู่ตรงนี้
โอ้ยโอ้โห
เหี้ยถอยถอย ลุดลุด
บอกหน่อย บอกหน่อยขอบอกหน่อย วิ่งแล้วลูกหมด
โอ้ ชอปเปอร์ตาย
เกี่ยวหัวเลยเมื่อกี้
ตายตายตาย
จิมโบ้ตายจิมโบ้ตาย
แต่นายยังมีมันขึ้นมาอีกเหรอ
สไนตายแล้วครับสไนตายแล้ว
ตายเลยไม่มีแล้วนะบอลลู
บอลลูไม่มีเคลียร์เคลียร์เคลียร์
วิ่งแล้ว เอารั้วบ้านมันแตกแล้วเหรอ
สไนอยู่ลูปสองกับลูปบนสุดกับลูปสองนะ
ไอ้รถอยู่ตรงนี้นะรถอยู่ตรงไอ้ตรงข้างหน้าที่
คุณโจนาธานตายสไนบนสุดตาย
แต่ว่าไปสร้าง
ทิ้งไว้ก็ได้ ปืนไว้
เอากล่องปืนไว้นี่เอาแต่ระเบิดไปเอาแต่ระเบิดที่ตัวเองอะไปเอาใส่ในกระเป๋า
จอห์นดิกตาย ทิศเซาตายนะ
ก็มีแต่แค่
ออนแอร์ในตัวก่อน
ลมโคตรแรงเลย NE High ขึ้นบนลูปสูงสุดนะ ตายไซโน่ตาย
ตายตาย
ทางบ้านหน้าบ้านทิศใต้ครับ
บ้านด้านทิศใต้โอเค
อุ้ยคุณโจนาธาน
ระเบิด
วิ่งไถรถแทรกเตอร์เลย
เดี๋ยวอะไร
ในสไนสไนสไนหลังบ้าน
สไน ลูป2นะลูป2กับลูป3นะ
ระวังระวังข้างหน้ามีตัวหน้ามีตัวมีตัวมีตัว
อยู่หน้าเราตัวหนึ่ง
ลองออกมา สองตัวสองตัว กางเกงส้ม
แม่งวิ่งไถไปรถแทรกเตอร์อะไรแม่งยิงไถกูเกลียดที่
ไอตัวถอดเสื้อออกมาตายยัง
ปืน
ไซโนตาย400
ยัง
เฮ้ยระวังระวังวูดดี้หน้าวูดดี้
เมตร
ระเบิดมันวางรอบบ้านกี่ตัวพี่
ไม่รู้เหมือนกันเลย นี่กูย้ายละยิงย้ายยิงย้ายเลยตอนนี้ ไม่อยู่ที่เดิมละ
ในตาย
โอเค
โอเคตาย
ขอบคุณมาก แลกกันละมึงเอ้ย
แตก ไอ้ที่มันถ่ายป่าวันนี้หมดแล้ววะสี่ตัว เรียงกัน
โอ้โหเสียงระเบิด
หมดแล้วครับ
โคตรพ่อโคตรแม่
ระเบิดหมดแล้วครับ
ทำ
เออใช่ใช่ใช่
อะไรวะ
ปัญหาโลกแตก
ตรงไหนอะ
จอห์นดิกตาย
มีป่าซ้ายป่าซ้ายโอ้ยิงอะไร
ทิศอีทมีตัวนะ
อย่ายิงนะอย่ายิงนะวิ่งถอดเสื้อนะ
เฮ้ยเจ้ย หมึกหมด
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
สไนอยู่ป่าหน้าเลยนั่นน่ะ
สไนอยู่ป่านี้
โดนยิง
เดี๋ยวได้ยินเสียงละยินเสียง
ไซโนตาย
เฮ้ยตันไปแล้ว หลุดเหรอโหล
เหี้ยลูกปืนไม่มีลูก
มีตั้ง9,000
เหี้ยปืนไม่มีลูกไอ้ดักแก๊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 กเลยเหี้ยมาตีแมวนึง
มานะมาแล้ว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 นะ
ดังไงนะดังว่าไงนะ
ใครใช้บุ๋งบ้างครับ ผมโดนสไน
เหี้ยใครมาโดนตัดหน้าพี่วะ กำลังโดดไปพอดีเลยก็ยัง โดนเหยียบหัวมันเลยเหยียบหัวเพื่อน
ผมเปิดประตูออกไปยิงเลยนะ
แตก
เปิดตัวนะ
หน้าบ้านเพียบเลยวะ
มันออกสไนเคาะสไนเคาะ
ตายตาย
เรียบร้อย
ตายแล้วตายแล้ว
โอเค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 
ตรงรถหมดยังพี่ตรงรถหมดยัง
ตรงรถไม่มีนะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ตรงรถไม่มี พี่จำออกมา
พี่ดูในป่านี่ให้ผมที
พี่จำออกมา
เฮ้ยมันยกลังออกมาอันหนึ่งแล้วมันยกลังออกมาอันหนึ่งแล้วใครเอารถออกมาเอาลังหน่อย มันวิ่งเข้ามาเติมแล้ว
กระสุนไม่มี
กูฟุยตายตายสองตายสอง
เอารถออกมา
เฮ้ยผมใครผมใครผมใคร
ขายเลยขายเลย มีงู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 
ไอ้เหี้ยกูติด
ไปตัดต้นไม้อะ
ทำไมผมเข้า connection lost รัวๆเลยวะ
มัน
ว่าตายเลยยับเลย
เดี๋ยว
นะ
ได้
อ๋อ
เราไม่มีระเบิดเลยนะ
อืม
ระเบิดมือหย่อน
ไม่มีอะไรเลยตอนนี้
ฟ้าใส่มัน เฮ้ย
พี่ครับแก๊สน้ำตาเข้าหน้าครับ
พี่เสริม พูดทีกับผมก่อนนะ
กูฟุยตายกูฟุยตาย พี่ครับแก๊สน้ำตาเข้าหน้าครับมองไม่เห็นครับ
ของระเบิดเราน่าจะไอ้นี่นะพี่ตึกโดนระเบิดไปแล้ว
จะไม่เหลือ
ออกไปเจอเลยพี่ซ้ายมือ
โอเค
เกมมันจะเล่นได้ นะ
พี่มา
แป๊บหนึ่ง ขวา
พิเศษพิเศษพิเศษ
รับ อ่า
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดกระสุนหมดในพุ่มในพุ่มในพุ่ม
ไป
โอเค แม่เอ้ย ซิทคอมจัดเลย
ใช่พี่
ตรงไปสั่นมีเหรอ
ไอ้เหี้ย เหี้ยไม่รู้ไอ้สัตว์เอ้ย
ยัง
เอ้ย ปิดสิวะพี่
มีนะพี่
โอ้ยเชี่ยมาจากไหนวะ
ในพุ่มโล่ง
ทางเวสดูอยู่ใช่ไหม
ลงไปแล้ว
ทางอีทโดนหนักเลยพี่
กูฟุยตาย
มีเตียงเนี่ยตรงประตูตรงแถวผมเนี่ยน่าจะมีเตียงช่วยหาหน่อย ขวาแล้วก็ลุก
ระวังแก๊สน้ำตา
จิโน่หน้าบ้านพี่จิโน่หน้าบ้าน กล่องระเบิดมืออยู่ไหนอะพี่ตึก
ล็อก
หมดแล้ววะ
ตาย ใครยิงผมวะ
เดี๋ยวโดนมันยิงระวังนะ
ขวาทางขวาได้
มีสองตัวจอ
มันกำลังขึ้นลูป ลองดักเติมดู
ไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้เข้า ไม่ค่อยดีเลย
กูฟุยตาย
มือดี
โอ้ ไซโนเกิดทิศ west นะพี่ไซโนเกิดทิศ west
ตายหนึ่ง ตายตาย
ซ่อมเครื่องยนต์ไม่ได้ ดูบล็อกซ่อมบ้านน่ะบล็อกค้าของอ่ะ
อ๋อโยนของที่เป็นนั่นน่ะอุปกรณ์นั่นเหรอพี่
เออ
อ๋อ ทำความสะอาดอาวุธ เสียไป ให้ผมไปตัดที่ไหนพี่
ทางทิศจี ทางแรมโดดน่ะ
ดีครับ
สวัสดีครับพี่เบนซ์สวัสดีครับ ผมขอลองหน่อย
ครับสวัสดีครับพี่
มันเห็นข้าม sector ไหมครับเนี่ย
ไม่แน่ใจ